น่านฟ้ากาฬสินธุ์ค่ะ ลูกในบ้านหลานในสวนบ้านกุโดนใจหีบนี่ล่ะ น้องน่านฟ้าอ่าลูกแม่ยายนงนะคะ คุ้มหมูหมูสิบหมูสิบโซนทางพุ่นล่ะค่ะทางถนนรอบบ้านพุ่นล่ะ เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่ที่พูนบ้านสวนริมดงพุ่นเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะกับน่านฟ้า
บ่เข้าไปดอกจักหมู่อยู่ไสล่ะ
พูนบ้านเพิ่นอยุทางขึ้นไปดงละเนงพี่น้องอยู่สายมือบ้านหลังสีเท่าๆ ตอนนี้น่านฟ้าอยู่ตรงโน้นนะคะ หมู่บ้านเดียวกันบ้านริมดงนะคะ ประมาณสองทุ่มนะคะน่านฟ้าก็จะขึ้นเวทีนะคะอ่าหลังจากพิธีเปิดเสร็จนะคะน่านฟ้าก็จะขึ้นเวที วันนี้มาตัวเป็นๆเลย เสร็จแล้วเราก็จะชมหมอลำซิ่งนะคะบ่าวแซมเสียงทองค่ะพี่น้อง มือนี้ก็มาแล้วคณะหมอลำเฮาเนาะค่ะ อาศิษย์เก่านะคะ ทุกท่านแต่ละรุ่นมาแล้วไปลงทะเบียนที่โต๊ะด้านหน้านะคะอ่าจะมีคณะครูอำนวยความสะดวกให้นะคะ แล้วก็วันนี้มีซุ้มถ่ายภาพสวยๆนะคะ ซุ้มถ่ายภาพไทยบ่าวร้อยปี รุ่นใดมาฮอดแล้วไปถ่ายรูปเด้อพี่น้อง
อ้าวมานำหมู่อยู่ติอ้าสวัสดี
มาแต่มื้อเช้าพุ่นละ
อยู่ซุ้มเด้อ
ติเห็นแต่พ่อใหญ่เห็นแต่พ่อใหญ่ว่าเฮ็ด
แล้วก็เมื่ออาบน้ำมา
ไม่รุ่นไปถ่ายรูปร่วมกันซุ้มสวยๆนะคะ
คือแท้ เฮ็ดคือแท้
วันนี้เราอ่าลงโซเชียลให้สนั่นหวั่นไหวไปเลย
สองสองห้าหนึ่งสองอยู่มุมใด
ชกว ชุมชนกุดลวิทยาคมอ่าเฟซบุ๊กไลน์อะไรต่างๆ โพสต์ไปเลยค่ะ ให้เขาเห็นเราเลยว่าเราสนุกสนานมวลซืนโฮเซลหักปันใดเนาะพี่น้อง
นี่แหละจังว่าถามมึง
โต๊ะใดของเขา
นี่แหละเธออามว่าสองหาหนึ่งสองชื่อมุมใด
มาถึงแล้วลงทะเบียนนะคะ แล้วก็จะนั่งตามโต๊ะเก้าอี้ที่จัด
นี่แหละ
มีใกล้ๆกัน
ไว้ให้แต่ละรุ่นนะคะ
อาสิพาไป
แถวที่สาม
เอาเอาลงบัญชีให้ลงบัญชี
มาที่ห้าไป
วันนี้
กัน
โต๊ะใด
อ่าดิฉันก็จะมารายงานตัวนะคะเพิ่งอยู่ป
อยู่แถวที่สามค่ะ
หัวโจกท่านมา
.1 ค่ะ ป .1 ห้อง
อันคนอุดมาไป
ไอ้ลงผู้ใดก่อน
คุณครูสมปอง
คนอุดไหม
โอ้ยอันนี้
โต๊ะเฮาอยู่ไส
มาแล้วสั่นอุดมาแล้วพุ่น
ไอ้แตนนั่งอยู่หันเดี๋ยวให้สิพาไปไปพร้อมกันนี่อยู่นั่งใกล้ๆกัน
ครูสมปอง
เสียเล็กน้อยเอาไปเตะบอลแล้วบ่ได้ใส่
พ่อใหญ่คู่สู้
มันนั่งอยู่
แดง
พ่อใหญ่คู่สู้พอนายกแม่
เออสิพาไป เดี๋ยวเดี๋ยวถาเพิ่นกันเพิ่นอยู่กัน
สมัยตะกี้มีแตะเหงาเนาะแม่คุณครู
เอื้อง มาอยู่หวะ
แม่สิพาไป
บอก สิบอกเพื่อนคู่เนาะบาทนี้
หนึ่งสี่แมันวะ
พ่อใหญ่คู่
ว่ามันเห็นอยู่แถวนี้แหละ
พ่อใหญ่คู่อิน
แม่แม่ลูกสิพาแม่มาสามสิบสามแม่
ถามถามถามตัว มา
บ่
ไปน้ำกันแม่แม่นี่ไปจักไปหาหลาน
ไปลงทะเบียนนะคะเราจะได้อ่า
หารุ่นบ่เจอ
โต๊ะไปซื้อของเจ้าของ
ดำดำพาดอยู่นั่นน่ะอยู่ข้างๆเสียดำดำพาดอยู่นั่น
ฮะ จ้าจ้าจ้า
เสียจ้ะ อยู่กลางกันเลย
เต้เต้แม่มามา
โต๊ะ VIP นะคะเรียนเชิญนะคะท่านที่ได้รับเชิญนะคะได้เป็นเกียรตินะคะให้
อ่านี่รุ่นไหนนี่
มานั่งโต๊ะ VIP
คนสวย รุ่นคนสวยตัวนี่
นะคะเดี๋ยวก็จะได้เรียน้เชิญท่านขึ้น
เต อุ้ย หาโต๊ะพันโพอยู่
บนเวทีนะคะ ท่านใดอยากโต๊ะนั่งโต๊ะ VIP ก็มีให้นะคะจัดให้ประมาณ 40 ที่นั่งนะคะ แต่ว่าโต๊ะ VIP นี่ต้องซ่องหนาได้จักหน่อยเนาะพี่ล่มเนาะ
ใส่ละรุ่นก็ได้
โต๊ะท่านท่านผู้จัดการสมศักดิ์นะ ต้องต้องระดับผู้จัดการธกสนะคะ
อ้า
มานั่งโต๊ะ VIP
ทางใดล่ะ
เพราะว่าซองหนามาก
อะ ทางไหนล่ะ
เดี๋ยวเราจะมีการต่อยอดนะคะเตรียมไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้แหม่มก็หาคือกัน อันเสียเด็กน้อยเอาเตะบอลวังเว้น
เทละบาทสองบาทก็ได้หลายอยู่ดีมือนี้
แม่แม่ยังแหม่มก็หา หาหมู่บ่เจอ แต่ว่าไปถามครูอ้อยโอ้อลังการเออคือดีแต่ว่าในนาสูเออบ่ทันแล้วเดะว่ะเออพี่น้อง งานสร้างงานสร้าง
อะช่วงนี้เราเข้านั่งโต๊ะก่อนนะคะตอดหากันได้นะพี่น้อง ยกโต๊ะเข้าไปหากันได้
อ่า
รุ่นใดเป็นรุ่นใดยกโต๊ะเข้าไปหากันได้
อันนี้ อันนี้รุ่นสองค่ะ
เพราะว่าโต๊ะจีนน่ะ
เอาอันของหมู่นั้นท่านมาติ
อย่าอย่าให้เพิ่นนั่นเด้อเพิ่นสิสับสนเด้อพวกเจ้า
ฮักแดงท่านมาติ
สองโต๊ะลงสามชุดบ่ได้เด้
ติติ ติรุ่น รุ่นยายแซม
ป้ายโต๊ะอย่าเอาออกนะคะ ถ้ามุกหากันนะคะเดี๋ยว
เอาหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ รุ่นพี่
ทีมโต๊ะจีนเพิ่นจะหลง
เอาภาพสวยๆเนี่ย อ๋อคุณป้าสวยๆฮะเสียไล่เสียไล่โพดแล้ว เสียไล่เสียไล่โพดแล้วจ้าโอ้ยังยังอ้อๆอยู่เนาะอ้อๆเบิดซุคนเลย
เฮาเฮาสิกินเบียร์กับอัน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 ซุปแก้วได้มื้อนี้แก้วจ้านี่แหม
ตาลายตาลายเอาคือ อืมมาท่านมาเนาะโอ้อยู่หน้าอย่างดี มาโดนบ่ได้เดะหว่าสู
หือ
ยากลูกยากหลาน
อืมบ่เป็นหยังดอก
หลานก็อยากหลานก็อยากมานำมีผู้เบิ่งให้ล่ะติ
มันก็ธรรมดาล่ะ อืมจักหน่อยกูก็สิมีคือกันล่ะ โอ้กูมีแล้วผู้หนึ่งแล้วหวะแต่ว่าเขาหั้นบ่เอามาไว้
ติ
เขา อั่น <laughs> ไว้นำแม่เขา
เอาเด็กน้อยหมู่นี้อยู่โรงเรียนนี้บ่ได้ยาก
โอ้
มามามานี่ละมาเอ้ย
มาหมอจักหมอใดล่ะ <laughs> จำบ่ได้
จักผู้ใด
เฒ่าแล้วทักเอาโลดเด้อจ้ะ
สมอันนั้น
นี่ละสองตัวนี่ละมานั่งเลย
พาหมู่เราเฒ่าปานนั้นติ
ผู้ใดสัว
จ้ะ
บ้านหนองไผ่
ฮะ
โอ้
โอ้โอ้
บ่มืดตึ๊บ
บ่รู้จักแล้วรู้จักแต่
มีมันผู้เดียวหัวจะสุดออกวังบายนี่
พูดกับบัก
ค่ะสำหรับ
บ่คิดบ่ออก
คณะศิษย์เก่าที่มาถึงแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่รู้โต๊ะนั่งของตนเองให้ไปที่ด้านหน้าทางเข้าจะมีจุดเช็คอินอยู่ด้านหน้านะคะ
นั่นมัน ลม
ให้ไปลงทะเบียนอยู่ด้านหน้าอ่าตรงทางเข้าที่มีป้ายอยู่ตรงสนามเด็กเล่นนะคะ เขาจะมีโต๊ะแจ้งว่ารุ่นไหน หมายเลขโต๊ะหมายเลขอะไร กี่โต๊ะนะคะ ท่านสามารถที่จะไปเช็คลงทะเบียนโต๊ะของท่านได้เลย หลังจากนั่งประจำโต๊ะแล้วนะคะ การนั่งขออนุญาตในเบื้องต้นอย่าเพิ่งเอาป้ายโต๊ะออกนะคะ
เออแม่น
เนื่องจากว่าทางโต๊ะจีนอาตอนนี้ก็ยังลงอาหารยังไม่ครบ
เดี๋ยวซ้ำพ่อใหญ่อยู่เรือนเลย
ในทุกโต๊ะเพราะฉะนั้นในการมูฟรวมโต๊ะขออนุญาตป้ายตั้งโต๊ะก็ยังอยู่นะคะ
เอามาหนองไผ่หลายคนดิคือบ่เห็นเขามา
ป้ายตั้งโต๊ะของท่านยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
จักแต่อีแววบ้านหนองไผ่
เพื่อความไม่สับสนของทางอ่าพนักงานบริการโต๊ะจีนนะคะเขาก็จะบริการตามหมายเลขโต๊ะนะคะ
มาแม่หญิงได้ได้มาตรฐานที่มาตรฐานอยู่ มามา
ในส่วนที่อ่ารุ่นไหน รุ่นไหนจองแล้วก็มาเช็คอินครบแล้วอาหารจะลงเลย
นี่มันเอิ้นหมดตัวทัวไง
สองห้าหนึ่งสองค่ะ
นะคะ โต๊ะไหนที่นั่งอาหารเขาจะลงเลย แต่ว่าเขาจะไม่ทราบว่าเป็นเจ้าของโต๊ะหรือไม่
อยากเบียร์ลิ้นเอาเด้อ
เพราะฉะนั้นการนั่งโต๊ะนะคะ
กินเบียร์ตัวมันยังสิควัน
ให้เจ้าของโต๊ะไปเช็คชื่อก่อน
มันยังสิควัน เออสัวเขานุ่งเนี่ย
สำหรับอ่าโต๊ะจีนที่เราตั้งหมายเลขไว้ตรงนี้ ถือเป็นโต๊ะที่อ่าทุกท่านได้จองแล้วก็จ่ายเงินแล้วสำหรับรุ่นไหนที่มาแล้วก็มีความประสงค์ที่อยากจะซื้อโต๊ะเพิ่มนะคะ
เขาถ่ายรูปแล้ว
เรียนแจ้งอย่างนี้ค่ะสำหรับรุ่นไหนที่มาแล้วมีความประสงค์อยากจะซื้อโต๊ะเพิ่ม ขออนุญาตท่านติดต่อที่โต๊ะลงทะเบียนได้เลย คุณครูเขามีบริการอ่าเพิ่มโต๊ะให้สำหรับรุ่นที่อ่ายังไม่.